ปกติฉันอะจะเอาข้าวที่ลูกค้ากินเหลือไปให้หมาในวัดแถวเนี้ย เดี๋ยวนายเอาข้าวพวกเนี้ยใส่ถุงให้ฉัน แล้วก็เตรียมไว้ให้ฉันนะ
คุณลูกแก้วครับ เศษอาหารที่ให้ผมเตรียมไว้ได้แล้วครับ
ฉันฝากเศษอาหารเนี่ยไปให้หมาหลังวัดหน่อยนะ
อ๋อถ้าจะเอาไปให้หมางั้น ผมขอได้ไหมครับ
ไม่น่าไว้ใจ ทั้งหมด120 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเก็บจานหน่อย
ครับ
นี่นาย พนักงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติฉันอะจะเอาข้าวที่ลูกค้ากินเหลือไปให้หมาในวัดแถวเนี้ย เดี๋ยวนายเอาข้าวพวกเนี้ยใส่ถุงให้ฉัน แล้วก็เตรียมไว้ให้ฉันนะ
อ๋อ ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
ค่ะว่าไงคะลูก
พนักงานใหม่ที่คุณแม่แนะนำมาค่ะ เขาไว้ใจได้ใช่ไหมคะ
ไว้ใจได้สิลูก ในประวัติที่เขาเขียนมา ก็มีประวัติการทำงานทางด้านนี้นะ ให้โอกาสเขาหน่อยนะลูก
อืม ได้ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
คุณลูกแก้วครับ เศษอาหารที่ให้ผมเตรียมไว้ได้แล้วครับ
อืม นายชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่อเอกครับ
ฉันขอถามอะไรนายหน่อยนะ ก่อนที่นายจะทำงานที่เนี่ย นายทำงานที่ไหนมาก่อน
อ๋อ ผมเคยทำร้านอาหารที่อื่นมาก่อนครับ
แล้วทำไมถึงออกจากที่นั่น
อ๋อคือ
มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกแก้ว ผมมาเปลี่ยนกะแล้วครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนกะแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณลูกแก้วครับ วันนี้มีอะไรผมทำเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีหรอก นายไปเตรียมงานของนายเถอะ
โอเคได้เลยครับ
ว่ายังไงล่ะ
อ๋อคือ
ถ้านายไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะ ว่าแต่บ้านนายอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองครับเดินไปสองซอยก็ถึงแล้วครับ
งั้นนายกลับบ้านได้เลยนะ
งั้นเศษอาหารนี้ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฝากเศษอาหารเนี่ยไปให้หมาหลังวัดหน่อยนะทางผ่านบ้านนายอยู่แล้วนี่
อ๋อถ้าจะเอาไปให้หมางั้น ผมขอได้ไหมครับ
นายจะเอาไปทำอะไรก็ทำเถอะ
ขอบคุณครับ
ไม่น่าไว้ใจ ท็อปฉันฝากร้านหน่อยนะเดี๋ยวฉันมา
ได้เลยครับคุณลูกแก้ว
เอ๊ะ
อ้าวฮันนี่
เป็นยังไงบ้าง อดีตเพื่อนร่วมงานร้าน do indy TV เมื่อก่อนเขาเป็นผู้จัดการนะ สบายดีไหมจ๊ะ
นี่ เธอสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่ วันนั้นน่ะมันเป็นแผนการของฉันเอง ฉันเข้าไปโวยวายที่ร้าน do indy ก็เพื่อให้แกถูกไล่ออก แล้วเมียฉันเนี่ยจะได้เลื่อนตำแหน่งยังไงล่ะ
เมียเหรอ
ใช่ เขาเป็นผัวฉันเอง เพราะว่าฉันอยากได้ตำแหน่งผู้จัดการแกมาตั้งนานแล้ว ฉันก็เลยวางแผน
นี่
ทำไม
ช่างมันเถอะ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไป
เอ้ย อะไรเนี่ย อีที่รักดูสิ นี่มันข้าวผัดของเหลือ เดี๋ยวนี้ตกต่ำถึงขนาดเป็นขอทานแล้วเหรอ ต้องเอาข้าวเหลือๆกลับไปกินที่บ้าน
อุ้ย
อุ๊ย ขอโทษ หลุดมือ ที่รัก ดูสิ มันเหมือนขอทานเลยอะเอาข้าวเหลือกลับไปกินที่บ้านด้วย <laughs> น่าสงสาร
พวกแกทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็กูเกลียดมึงไง กูอยากได้ตำแหน่งผู้จัดการมึงมาตั้งนานแล้ว กูก็เลยวางแผน จนตอนนี้กูก็ได้ตำแหน่งผู้จัดการมา ตอนนี้นะ เงินเดือนของกูเนี่ยจาก 9,000 มันขึ้นเป็น 15,000 แล้วนะจ๊ะ <laughs> ที่รัก เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ไหนใส่มาหายายสิลูกไหนใส่รถมาหายายสิ เอ้ยเก่งเก่งเอาคันนั้นมาด้วย เอามา ใส่มาลูกมา โอ้ยเก่งลูก เก่งยังลูกเอ้ย
อาตะลูก อ้าว ทำอะไรครับ นี่ พ่ออะไรมาให้กินด้วย หิวไหมครับ หิว หิวเหรอ หิวเหรอ เป็นไงบ้างครับแม่
มันก็ยังเหมือนเดิม ยังมีไอ แล้วก็ยังเหนื่อยนิดหน่อย แล้วก็เมื่อกี้นะไอ้พวกทวงหนี้นะมันก็จะมาเอาเงินแต่แม่ไม่มีให้มัน มันก็ขนของในบ้านออกไปหมด
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่พาแม่มาลำบาก ผมสัญญา ว่าจะตั้งใจทำงานหาเงิน เราจะได้ออกไปจากที่นี่กันนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แล้วลูกนะเอาแต่มัวทำงานทำการกินได้กินข้าวกินปลามาหรือยังอะลูกฮะ
ยังเลยครับ แล้วแม่กินหรือยังครับ ผมเอาข้าวนี้มา แต่มันเป็นของเหลือจากลูกค้า ว่าแต่แม่
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องคิดมาก ยามที่เราลำบาก มันก็ไม่มีทางเลือกอะไรให้เรามากนัก อย่าคิดมากเลยลูก
งั้นเรามากินข้าวกันนะครับ คุณลูกแก้วครับ อาหารที่ให้ผมเตรียมไว้ได้แล้วครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ พอดีท็อปมาแล้ว
เดี๋ยว อาหารที่ฉันให้นายเตรียมอ่ะ ฉันให้นาย
ให้ผมเหรอครับ
อืม จำไว้นะ อย่าทำแบบเมื่อวานอีก อย่าเอาเศษอาหารเหลือไปให้ลูกกับแม่กิน รับไปสิ
โห ขอบคุณครับ
แล้วนายจำไว้นะ อะไรที่เคยทำผิดพลาดอะปล่อยมันไป เราเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้านายมีปัญหาอะไรปรึกษาฉันได้เสมอ ฉันยินดีช่วย
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
นายทำงานกับฉันที่นี่แล้วอะตั้งใจทำงานนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเกรงใจไอ้พวกที่รังแกนายนะ เดี๋ยวมันก็จะได้รับผลกรรมของมัน เชื่อฉันสิ
ครับ คุณลูกแก้ว ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อืม
สวัสดีครับ